ครับก็ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ตั้งแต่พวกเรานะครับ ได้รู้จักกับ มหาเทพพระแม่อุมาเทวี ชีวิตของพวกเรา ทางด้านการเสริมสวย แล้วก็ได้ส่งประกวดนางงามระดับประเทศนะครับ ก็คือเราได้ประสบผลสำเร็จในเมื่อเราได้รู้จักกับมหาเทพพระแม่อุมาก็คือว่าเราได้ส่งน้องแก้มกวินตาโพธิจักรมิสไทยแลนด์ ยูนิเวิร์สประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเพิ่งสละตำแหน่งไปเมื่อ สามสี่วันที่แล้วนี่เองนี่ครับเราก็ได้ประสบผลสำเร็จเมื่อปีที่แล้ว แล้วจากนั้นต่อมาเราก็ได้ส่งประกวดตามเวทีต่างๆเรียกว่าเหมือนเป็นนางงามเดินสายก็ได้นะครับ เราก็ได้ตำแหน่งเกือบทุกเวทีนะครับ ตั้งแต่เราได้รู้จักชีวิตของพวกเราก็ดีขึ้นนะครับ และพวกเราก็ จะขอสัญญาว่า ไม่ว่าจะเป็นเต้ยหรือว่าพี่แดงดาวรุ่ง แล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับ ขอสัญญาว่าจะขอเป็นศิษย์มหาเทพ พระแม่ เทวีตลอดไปนะครับ ขอสัญญาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ